เดี๋ยวพามาดู นี่ชั้น3นี่ไหม อ๋อ พี่ เจอคนนะ แต่ยังไม่เจอใช่ไหม แน่คนนี้แหละที่เขาเจอโทรศัพท์ อ๋อเนี่ยเจอแล้ว เจอเนี่ยพี่ นี่ เจอแล้ว เจอครับพี่เจอ
สะพรึงหนุ่มทำมือถือหายได้คืนพร้อมภาพมรณะ สู่การค้นพบโครงกระดูกปริศนาบนตึกร้างแจ้งวัฒนะล่าสุดรู้ตัวแล้วใครคือโครงกระดูกปริศนาบนตึกร้างก่อนฟังญาติเล่ายิ่งตกใจบอกเลยนะคะว่าเป็นเรื่องราวสุดขนลุกกลางโซเชียลนะคะเมื่อชายหนุ่มรายหนึ่งนะคะได้รับโทรศัพท์ที่ทำหายคืนค่ะแต่ว่ากลับพบภาพถ่ายเดี๋ยวที่เป็นศพปริศนานะคะในสภาพเหลือเพียงแค่โครงกระดูกค่ะทำให้ต้องวอนเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าตรวจสอบด่วนก่อนที่ความจริงเนี่ยจะถูกเปิดเผยในเวลาต่อมาโดยจุดเริ่มต้นนะคะจากเรื่องราวนี้ค่ะคือโทรศัพท์มือถือที่หายไปนะคะซึ่งเหตุการณ์เนี่ยช็อกโลกออนไลน์ค่ะเริ่มต้นขึ้นเมื่อผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะได้โพสต์เล่าประสบการณ์สุดระทึกหลังจากที่เขานั้นเนี่ยทำโทรศัพท์มือถือหายบริเวณตรงข้ามทางเข้าซอยแจ้งวัฒนะ 14 ในช่วงเช้ามืดค่ะหลังจากพยายามติดต่อขอคืนเครื่องเนี่ยได้สำเร็จนะคะเขาก็ได้รับนัดพบกับผู้เก็บโทรศัพท์ที่หน้าร้านสะดวกซื้อโดยผู้เก็บโทรศัพท์เนี่ยก็มีท่าทีคล้ายกับคนสติไม่ดีหรือว่าท่าทางเนี่ยไม่ปกติค่ะซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยการส่งมอบเครื่องเนี่ยก็เป็นไปตามปกติแต่แล้วทว่านะคะเมื่อหนุ่มเจ้าของเครื่องเนี่ยกลับถึงบ้านแล้วก็เปิดเครื่องตรวจสอบเขากลับต้องพังงะค่ะเมื่อพบกับภาพถ่ายปริศนาจำนวนมากซึ่งเป็นภาพศพในสภาพที่เหลือเพียงโครงกระดูกนะคะเสียชีวิตอยู่ภายในตึกร้างค่ะซึ่งก็เชื่อว่าภาพเหล่านี้เนี่ยอาจถูกถ่ายโดยผู้ที่เก็บโทรศัพท์เอาไว้เขานั้นค่ะจึงรีบโพสต์ขอความช่วยเหลือให้ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะเข้าตรวจสอบตึกร้างตามพิกัดดังกล่าวเพื่อให้ร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยได้กลับคืนสู่ครอบครัวค่ะและบอกเลยนะคะว่าหลังเกิดเรื่องนี้เนี่ยก็เกิดกระแสฮือฮาขึ้นเมื่อคุณกันจอมพลังนะคะลุยตรวจสอบพบหลักฐานชวนสงสัยค่ะซึ่งคุณกันจอมพลังนะคะมีการออกมาไลฟ์สดด้วยค่ะมีการสรุปผลการเข้าตรวจสอบพื้นที่โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ขึ้นไปพบร่างโครงกระดูกมนุษย์ดังกล่าวจริงซึ่งอยู่บนชั้น 3 ของตึกร้างแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีบริเวณซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด 43 หลังจากตรวจสอบเบื้องต้นนะคะเมื่อวันที่ 30 กันยายน เจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานว่าโครงกระดูกดังกล่าวค่ะ อาจจะเป็นผู้หญิงเนื่องจากสังเกตจากกระดูกเชิงกราน แล้วก็ร่างที่ไม่สวมเสื้อผ้า คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ 3-4 เดือน โดยกระดูกที่พบนะคะก็เริ่มมีสภาพพรุนค่ะ นอกจากนี้นะคะบนดาดฟ้าของตึกร้างค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ยังพบกับกระป๋องกาวจำนวนมากนะคะ แล้วก็ยังพบเห็นคนเร่ร่อนเนี่ยอาศัยอยู่ในตึกเดียวกัน แต่ได้กระโดดหนีไปเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ค่ะ ซึ่งคุณกันจอมพลังเองก็ยังมีการตั้งข้อสังเกตแล้วก็ตั้งคำถามนะคะ ว่าคนเร่ร่อนดังกล่าวนั้นเนี่ยอาจจะอาศัยอยู่ในตึกเดียวกันกับร่างของผู้เสียชีวิตมานานแล้วหรือไม่ และพวกเขาเกี่ยวข้องกับร่างปริศนาที่พบหรือไม่ โดยเรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าทางด้านของเพจทนายคู่ใจอย่างทนายรณรงค์ แก้วเพ็ชรค่ะ ก็มีการออกมาโพสต์ระบุข้อความเรื่องนี้นะคะว่า ถ้าเป็นคนไร้บ้านก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องผี แอดขอเดาว่าคนไร้บ้านที่เก็บโทรศัพท์ได้ คงจะเอาไปถ่ายรูปศพที่เจอ อาจจะเป็นเพื่อนกันหรือรู้จักกันเพราะไร้บ้านเหมือนกัน แต่คงไม่รู้จะบอกคนอื่นยังไงหรือเปล่า หรืออาจจะมีในเรื่องของผีที่ดลบันดาลให้เพื่อนที่ไร้บ้านด้วยกัน มาถ่ายรูปแล้วเอามาคืนเจ้าของซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกว่าทางด้านของแพทย์นิติเวชมีการระบุนะคะว่าเป็นโครงกระดูกเพศชาย สวมเสื้อผ้าเปื่อยยุ่ย คาดว่าเสียชีวิตแล้วไม่ต่ำกว่า 3-4 เดือน พร้อมกันนี้นะคะ ใต้เบาะก็พบกระเป๋าสะพายสีดำและกระเป๋าสตางค์สีแดง ภายในมีบัตรประชาชนระบุชื่อนายล่า อายุ 55 ปีเป็นชาวลำปางค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะล่าสุดเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พศ 2568 ค่ะตำรวจพิสูจน์หลักฐานได้เข้าตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียด เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิต และก็ได้มีการยืนยันตัวตนของโครงกระดูกปริศนานะคะ ขณะที่เรื่องนี้เพจข่าวคนนนท์ค่ะ ก็ได้มีการรายงานว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ลงตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว ซึ่งอยู่บริเวณบนตึกร้าง ซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด 43 จังหวัดนนทบุรี พบว่าเป็นโครงกระดูกมนุษย์ดังกล่าวเนี่ยเป็นชายชาวลำปางอายุ 55 ปีซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้ติดต่อพบกับญาติแล้วค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะมีการเปิดเผยว่าผู้ตายเนี่ยออกจากบ้านที่จังหวัดเชียงใหม่มาหลายปี บอกว่าจะมาทำงานในกรุงเทพก่อนที่จะขาดการติดต่อไปนานกว่า 1 ปีนะคะ ซึ่งอย่างไรก็ตามค่ะเรื่องนี้นะคะ คุณกันจอมพลังเนี่ยก็มีการลงพื้นที่ช่วยเหลือดังกล่าวเรื่องนี้ด้วยนะคะ ซึ่งงานนี้คุณกันนะคะจะได้เบาะแสอะไรอย่างไรบ้างนะคะ เราไปชมคลิปพร้อมกันเลยค่ะ
น้องใครหายในย่านนทบุรีนะ ญาติพี่น้องใครหายในย่านนนทบุรีถ้าลองติดต่อสภ.ปากเกร็ดนะ ตอนนี้ก็คือ เจอในส่วนของเป็นกระดูกนะขา ออกอย่างนี้สองข้าง แล้วก็ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ เนี่ยอาจจะไปต่อได้อีกอันเนี้ย แปลกจริงอันนี้แปลกจริง เนี่ยไฟเนี่ย หัวเขามีอะไรไหมเหมือนถักๆกันไหม อย่างนี้ประมาณกี่เดือนครับ ประมาณกี่เดือน
เห็น พี่มาร์คบอกก็น่าจะมันมี3-4 เดือนได้ ต้องถามผู้มีประสบการณ์
โอเคไม่ต้องตามนะ กำลังหาอยู่ครับว่าคนเร่ร่อนที่ชัวร์ๆคนนี้คือใคร ตอนนี้ผมอยู่ที่นนทบุรีนะครับนนทบุรีนะทุกคนกดติดตามไว้ตอนนี้ชั่วโมงหนึ่งแล้วครับที่เราเจอร่างของคน ปริศนานะครับซึ่งเป็นกระดูกนะแล้วก็ไม่ได้ใส่อะไรเลยเมื่อกี้ลืมฉุกคิดเรื่องนี้ว่า กระดูกไม่ใส่อะไรเลยอ่ะ ฮะจ่ายตังค์ไม่เอาไม่เอาเก็บตังค์สาวยาคูไม่เอาเก็บตังค์เลยอย่าฟรีไม่ห้ามฟรี ห้ามไม่เอาห้ามฟรีเก็บตังค์ เก็บตังค์ เอา ไม่เอาห้ามฟรีเก็บตังค์
เดี๋ยวหนูทอนให้แป๊บ
จ้า ขอบคุณมากซื้อของห้ามเก็บห้ามฟรี ขอบคุณจ้า ตอนนี้ก็คือ1ชั่วโมงที่เราเจอนะครับร่างเนี่ยเป็นกระดูกนะก็คือสภาพคือไม่ใส่อะไรเลยแล้วก็นอนแบะขาออกนะครับทั้งสองข้างนะแล้วก็เมื่อกี้จากดูเนี่ยหลายคนเนี่ยคาดว่าเป็นผู้หญิงเพราะดูจากกระดูกเชิงกรานนะครับแล้วก็มันก็น่าแปลกใจจริงๆแหละเพราะว่าอยู่ดีๆนอนอยู่บนเบาะแล้วก็ไม่ใส่อะไรเลยแล้วเป็นตึกร้างอยู่กลางเมืองมันแปลกมากมันแปลกจริงๆ มันแปลกว่าเอ้า ถ้าเรานอนสมมติเราเป็นคนเร่ร่อนเนาะ เราก็ใส่เสื้อแล้วเราก็นอนบนเตียง แต่อันนี้คือเป็นว่าไม่ได้ใส่เสื้อ ไม่ได้ใส่อะไรเลยครับแล้วก็นอนแบะออกสองข้าง แล้วก็น่าสนใจตรงที่ว่า กระดูกเนี่ยนะพรุนหมดแล้วแล้วก็ตอนนี้เนี่ย เนื้อเนี่ย ไม่เหลือแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าเกิดจาก น่าจะนานน่าจะเกิดจากนานแหละคิดว่าน่าจะนาน นะครับก็โชคดีนะครับที่มาหาเจอตัวหาเจอใช่ไหมมาให้ดูหน่อยนี่นี่หาเจอเอาหาเจอไง
อ่า
ให้เห็นน้องหน่อย
ตอนแรกครับพี่ที่ได้รับแจ้งจากพี่กันให้ผมมาตรวจสอบใช่ไหมครับพี่
อ่า อ่า
อันนี้ผมก็โทรถามเจ้าของโทรศัพท์บอกพี่อยู่ที่ไหนเขาบอกว่าอยู่ตรงติดกับร้านล้างรถ
อ่า
แล้วก็ศพอยู่ชั้น3
อ่า
ผมเลยบอกโอเคครับพี่ผมกำลังไปที่เกิดเหตุผมก็มาครับพี่ทีนี้ก็มาเจอพี่พนักงานล้างรถวานให้พี่เขาพาเดินเข้าไปครับพี่ด้านหลัง
อ๋อก็เลยเจอ
ใช่ครับพี่ครับก็เดินขึ้นไปผมก็ถ่ายคลิปไปตลอดทางครับพี่
อ๋อ
ใช่ครับพี่ครับ
อืม แล้วก็เจอในคลิปเห็นมีคนผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นคนเร่ร่อน
ใช่ครับพี่นอน
คนเดียวกันป่ะ
คนเดียวกันครับพี่คนเดียวกัน
อ๋อคนเดียวกัน อันนี้น่าสนใจเดี๋ยวลองหาตามหาดู
ได้ครับท่าน
ตามหาดูว่าใครเป็นใครอะไรยังไง นะ เมื่อกี้ที่เราเข้านี่คือเข้าทางไหน
นี่ครับพี่ ทางนี้เลยครับพี่
อ๋อมันมีทางเข้าทางนี้ได้อีกทางเว้ย
ทางนี้ก็จะไปขึ้นด้านหลังครับพี่กัน
แล้วมีคนเร่ร่อนออกมาทางนี้ป่ะ
ผมว่าน่าจะมีครับพี่เพราะมันเป็นทางเดินเข้าไปมีเล้าไก่มีอะไรด้วยครับ
มีเล้าไก่ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยเซอร์เวย์เล้าไก่หน่อยดิ
ได้ของท่าน ท่านธนกิจ
ฮะทำไม
ไฟฉายอยู่ไหน
กองจัตวาว่าไง
เดี๋ยวคุณกันโทรหาเดี๋ยวคุณกันโทรหาครับ
ท่านกองจัตวา
อ๋อ
ด่วนนะ
ผมถืออะไรอยู่
อยู่ไรแป๊บนึง
อ๋ออยากมาช่วย
ท่านกองจัตวาอยากมาเอามาสิ
อ๋อ ครับครับโอเค รถมึงล็อกกับเพื่อนครับ
แหม มาไหม
มีอะไรประสาน แจ้งได้
โอเค
กำลังดูไลฟ์อยู่
ดูไลฟ์เหรออ๋อสวัสดี ท่านอะไรนะ กองอะไรนะ กองตี ท่านกองตีธนกิจ เอ้ยไม่ได้เรียกผิดอีก อะไรนะท่านกองตีดร.ธนกิจจิตอารีรัตน์ ว่าที่เลขารัฐมนตรีกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โอ้ยาว นะครับ นี่ตำแหน่งยาวถึงนิ้วก้อยนะครับยาวจริง นะ
เนี่ยครับพี่เดินตาม
มีเล้าไก่ว่ะเฮ้ยมีคนอยู่นะเนี่ย มีคนอยู่นะ เอาแล้วอันนั้นคืออะไรเพิงนั้นคืออะไร เพิงเก็บขวดอะมีอะไรนะ
ไม่
มีอะไรนะ
เมื่อกี้ท่านธนกิจฝากว่าถ้าเป็นผู้หญิงหรืออะไรเงี้ยตรวจสอบมามีครอบครัวมีอะไรเงี้ยก็ ประสานท่านได้เดี๋ยวท่าน ดูแล ประมาณ
นั่งร้องไห้อยู่ป่ะไม่รู้ตอนนี้
มาข้างหน้าก่อนเนี่ยมันจะ
มา
ย้อนแสง นำหน้าเลยครับนำหน้าเลย
เฮ้ยเอาเดี๋ยวเอากล้องหลังดีกว่าให้ FC เห็นด้วยเอาไฟมา เดี๋ยวส่องให้มา อ่ะอันนี้คือด้านหลังเนี่ยเหมือนมีคนอยู่แหละทุกคน น่าจะต้องมีคนอยู่แหละเพราะว่าดูเนี่ยมันมีการ ใช่ไหมทำฉากกั้นไว้นี่ก็เป็นฉากกั้นนะไม่ใช่พาดอยู่เฉยๆใช่ป่ะเพราะมีการกั้นหลายชั้น ใช่ไหมมีการกั้นอยู่หลายชั้นเอาดู เห็นไหมถ้ามองจากข้างหลังก็ไม่เห็นมองจากข้างหน้ามาก็จะไม่เห็น นะมีคนอยู่นะครับ แล้วก็ด้านในเมื่อกี้เราเห็นเล้าไก่ อันนี้เก็บขวด นี่ของร้านเขาแล้ว อันนี้ของร้านเขาแล้ว
อ๋อ
ของร้านเขาเดินทะลุจักรวาลของร้านเขาแล้ว
ของร้าน ระวังท่อส้วม
ระวังท่อตกบ่อส้วมมาหาแตกนะ
อ๋อ
แต่ตรงเมื่อกี้หลังตึกเนี่ยเป็นเล้าไก่ นะ มาเดี๋ยวถึงให้เล็กน้อย นี่เล้าไก่อยู่ตรงนี้ แล้วก็เข้าไปถึงข้างในนู้น แล้วข้างในนู้น
และอย่างไรก็ตามนะคะสำหรับเรื่องราวดังกล่าวนี้ค่ะเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าหลังจากนี้ค่ะทางญาติเนี่ยจะมีการดำเนินการเรื่องนี้อย่างไรนะคะหลังจากทราบแล้วนะคะว่าโครงร่างกระดูกนี้เป็นของใครกันแน่อย่างไรก็ตามนะคะสุดท้ายทีมข่าวก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามทั้งนี้นะคะมีความอัปเดตเรื่องนี้อย่างไรค่ะไทยนิวไม่พลาดนำเสนอคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์ค่ะ